สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่อง YouTube ช่างสุนทรช่างโรงงานบ้านๆนะครับ วันนี้ผมจะพามาเช็คลำโพงนะครับ ว่าขาดหรือไม่นะครับ แบบบ้านๆนะครับ โดยผมจะใช้วิธีเช็คสองวิธีนะครับ หนึ่ง ใช้มิเตอร์เช็ค แล้วก็จะใช้ถ่านไฟฉาย ถ่านไฟฉายที่ผมนำมาจะมีสองขนาดนะครับ ขนาด สาม เอ จะเป็นขนาดเล็กที่ใช้สำหรับรีโมทนะครับ รีโมททีวี ตัวนี้เป็นถ่าน สอง เอ สอง เอ จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ นี่นะครับ เป็นถ่านไฟฉายนะครับ สอง อี นะครับ สาม อี ผมจะใช้ทดลองกับลำโพง หกจุดห้า นิ้วเสียงกลาง แล้วก็เป็นแหลมจานนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คกันเลยนะครับ ผมจะเช็คให้ดูแบบใช้มิเตอร์นะครับ ก็ปรับไปที่ย่านวัดโอห์มนะครับ ที่แบบมีเสียงนะครับ เราจะเช็คแบบบ้านๆนะครับ ผมจะใช้ตัวนี้ครับ ก่อนเช็คแล้วก็ ก่อนเช็คลำโพงแล้วก็วัดดูก่อนครับ เช็คสายดูก่อนว่าโอเคนะครับ แบบมีเสียงครับ เดี๋ยวผมจะเช็ค เอา เอาแหลมจานก่อนนะครับ แหลมจานก่อน เวลาเช็คนะครับ ที่ลำโพงจะมีขั้วบวกขั้วลบนะครับ ขั้วบวกก็จะมีตัว C นะครับ ตัว C ตัวนี้จะมีความต้านทานนะครับ เราก็เช็คที่ขั้วของดอกลำโพงจานเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้มิเตอร์เช็คดูนะครับ ท่านผู้ชมสังเกตมิเตอร์นะครับ เดี๋ยวเอาถ่านออกกันนะครับ ผมจะเช็คนะครับ จิ้มไปที่สีแดงไปขั้วบวกนะครับ จริงๆก็สายไหนเช็คก็ได้นะครับ บวกหรือ สีดำหรือสีแดงก็ได้นะครับ เพราะว่าเช็คกันขาดเฉยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะเช็คอันนี้ครับ ขั้วสีแดงที่ขั้วบวกนะครับ สังเกตที่ตัวนี้นะครับ ว่าจะติดหรือเปล่า ตัวนี้ไม่ดังนะครับ ตัวนี้ไม่ดัง ตัวนี้ไม่ดังนะครับ ความต้านทานไม่ขึ้นครับ ไม่ดังครับ แสดงว่า แหลมจานตัวนี้ขาดนะครับ เดี๋ยวลองมาดูอีกตัวหนึ่งดูบ้างนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับ ว่าความต้านทานจะขึ้นหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวนะครับ สังเกตที่มิเตอร์นะครับ ตัวนี้ขึ้นนะครับเห็นไหมครับท่านผู้ชม นะครับมีเสียงด้วยนะครับตัวฐานขึ้นเห็นไหมครับ มีเสียงด้วยนะครับแสดงว่า ตัวนี้ขาด ตัวนี้ไม่ขาดนะครับ เดี๋ยวมาดูเสียง เสียงกลาง หกจุดห้า นิ้วบ้างนะครับ หกจุดห้า นิ้วก็จะมีขั้วบวกขั้วลบเหมือนกันนะครับขั้วบวกจะเป็นเอ่อ ที่ ลำโพงก็จะมีบอกนะครับบวกกับลบนะครับ เราจะ mark ไว้อยู่นะครับ ถ้าไม่มี mark ก็สังเกตที่ขั้วบวกจะเป็นใหญ่ๆนะครับ ตรงนี้จะใหญ่ๆนะครับเดี๋ยวผมมาเช็คดูนะครับ ว่าตัวนี้จะขาดหรือเปล่านะครับ แล้วก็เช็คมิเตอร์เหมือนเดิมนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ เห็นครับ แสดงว่า เสียงกลาง หกจุดห้า นิ้วตัวนี้ก็ไม่ขาดนะครับ เดี๋ยวมาลองตัวนี้บ้างนะครับ เอาสายไหนจิ้มตรงไหนก็ได้นะครับ สลับกันได้นะครับเพราะว่าเราเช็คว่าขาดหรือเปล่าเฉยๆนะครับดูนะครับ เห็นไหมครับ แสดงว่าไม่ขาดนะครับ แสดงว่าเราวัดใช้มิเตอร์วัดตัวนี้ไม่ขาดนะครับเดี๋ยวผมจะใช้ถ่านไฟฉายวัดนะครับ ถ่านไฟฉายวัดก็ต้องมีสายไฟนะครับสายไฟ ของผมใช้ สายไฟเป็นปากจิ้งจกครับแหลมๆเอาไว้หนีบนะครับแต่ถ้าใครไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ นำสายไฟ สายไฟสองเส้นนะครับ มาติดที่นี่นะครับ เอา เอาเทปกาวครับติดก็ได้นะครับ อย่างนี้นะครับแล้วก็เช็ค แต่ผมจะใช้ สายไฟที่มีปากจิ้งจกแหลมๆนะครับเช็ค เดี๋ยวผมจะใช้ถ่านไฟฉาย หนึ่งจุดห้า โวลต์นะครับ หนึ่งจุดห้า โวลต์ สอง เอ นะครับ ก่อนเรา ก่อนเราจะเช็คว่าลำโพงขาดหรือเปล่าแล้วก็ ซื้อถ่าน ไฟฉายมาใหม่นะครับหรือต้องแน่ใจว่าถ่านตัวนี้ ยังมีไฟอยู่นะครับ ถ่านไฟฉายตัวนี้นะครับเช็ค เช็คลำโพงนะครับ ผมจะใช้เป็นสีแดง หนีบที่ขั้วบวกนะครับ สีแดงที่ขั้วบวกของ ลำโพง แหลม แบบจานนะครับ แล้วก็สีดำหนีบที่ขั้วลบนะครับ ดูนะครับฟังเสียงนะครับ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับตัวนี้ก่อนหน้านั้นเราเช็ค ใช้มิเตอร์เช็ค แล้ว โอห์มไม่ขึ้นนะครับและก็ไม่มีเสียง เดี๋ยวผมจะใช้ ถ่านไฟฉายเช็คนะครับ นะครับ เอาสายไฟจิ้มนะครับ ขั้วบวก ใส่ที่ขั้วบวกนะครับ นะครับลองดูนะครับ ไม่มีเสียงนะครับเห็นไหม ไม่มีเสียงเลยนะครับ ไม่มีเสียงเลยครับ นี่ครับผู้ชมดูนะ ไม่มีเสียงเลยครับเห็นไหม ไม่มีเสียงครับ เดี๋ยวผมจะลองตัวนี้บ้างที่เราเช็คว่า ไม่ขาดนะครับ มาดูความแตกต่างกันนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับเดี๋ยวผมถอดออกก่อนนะครับ นะครับ เวลาเราเช็คเราก็เช็คผ่าน ผ่านตัวนี้เลยครับไม่ต้องผ่าน C นะครับเพราะว่าตัวนี้ มีความต้านทานมันจะไม่ชัวร์นะครับ เราเช็คผ่านตัวนี้นะครับ ผ่านไวท์ตัวนี้นะครับ นี่ครับดู ดูครับความแตกต่างครับดู ได้ยินเสียงไหมครับ เสียงอาจจะไม่ชัดนะครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับ ฟังเสียงอย่างนี้ลำโพงไม่ขาดนะครับเห็นไหม ต่างจากตัวเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวจะเทสให้ดูใหม่นะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะหงายหน้าขึ้นนะครับ ดูตัวนี้นะครับ นะครับ ดูความแตกต่างตัวนี้นะครับ เงียบเลยนะครับขาดนะครับ ตัวนี้ขาดนะครับเห็นไหม ขาดนะครับนะ ขาดนะครับ แสดงว่าตัวนี้ขาดนะครับ ตัวนี้ขาด ตัวนี้ไม่ขาดนะครับ ลองดู ถ่าน หนึ่งจุดห้า สาม อี บ้างนะครับเดี๋ยวจะเทสให้ดู ดูนะตัวเล็กนะครับ เป็น แรงดัน หนึ่งจุดห้า โวลต์กระแสตรงเหมือนกันนะครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับ ฟังเสียงครับ นะครับ เสียงดังฟังชัดนะครับฟังใหม่นะครับ นี่ครับ เสียงดังนะครับ แสดงว่าไม่ไม่ขาดนะครับ แสดงว่าลำโพงแหลมตัวนี้ไม่ขาดนะครับ ต่อมาเรามาเช็คเสียงกลางบ้างนะครับ ขออนุญาตเอาแหลมออกก่อนนะครับ ดูนะครับ มาดูเสียงกลางบ้างครับ เดี๋ยวผมจะคีบเป็นหนีบนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ดูนะครับ เราใช้มิเตอร์สองตัวนี้ไม่ขาดนะครับ ดูมาฟังเสียงกันบ้างนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ใช้ถ่านไฟฉายเหมือนเดิมนะครับ ดูผมจะ ที่หมีครับ เห็นไหมครับ ฟังเสียงชัดเจนนะครับ ฟังเสียงนะครับ นี่ครับ แสดงว่าลำโพงเสียงกลางเราไม่ขาดนะครับ ยังใช้ได้อยู่นะครับ ทีนี้ ต่อมาใช้ หนึ่งจุดห้า ตัวเล็กบ้างครับ ถ่านไฟฉาย สาม อี นะครับ ดูฟังเสียงนะครับดังแรงเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ ดังแรงเหมือนเดิมนะครับ ถ่านไฟฉายขนาดเล็กหรือขนาด หนึ่งจุดห้า โวลต์ สอง เอ หรือ สาม เอ สามารถเทสได้นะครับ ต่อมาตัวสุดท้ายนะครับ ผมจะเทสให้ดูตัวสุดท้ายนะครับ ผมจะเทสให้ดูตัวสุดท้าย เดี๋ยวตัวนี้ออกก่อนนะครับหนีบเหมือนเดิมครับ ใช้สายไฟที่มีปากจิ้งจกนะครับ เดี๋ยวนะครับ ผมจะเทสให้ดู เอาตัวถ่านไฟฉายดูนะครับ เห็นไหมครับ เสียงครับ เสียงชัดเจนนะครับ เสียงกลางนะครับ เดี๋ยวหงายลำโพงดูนะครับชัดเจนนะครับ เสียงชัดเจนดี ต่อมาใช้ถ่านไฟฉายขนาดเล็กบ้างครับ หนึ่งจุดห้า โวลต์เหมือนกันนะครับ นะครับดู ลองสลับขั้วดูนะครับ ลบเข้าบวก บวกเข้าลบครับ ดังเหมือนเดิมนะครับ สรุปสลับขั้วไหนก็ได้นะครับ เวลาเทสนะครับ เพราะว่าเราเช็คว่าขาดหรือไม่เฉยๆนะครับ ผมเอาขั้วลบใส่ที่ขั้วบวกของถ่านไฟฉายนะครับ แล้วก็ ขั้วบวกของลำโพงใส่ที่ขั้วลบของถ่านไฟฉาย ยังดังนะครับเห็นไหมครับ สรุปว่า เสียงกลางสองตัวนี้ไม่ขาดนะครับ เสียงแหลมขาดตัวหนึ่งนะครับ ตัวหนึ่งไม่ขาดนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็มา test สำหรับคลิปนี้ผมก็มา test วิธีการ test ลำโพงนะครับ เสียงกลางและเสียงแหลมนะครับ สำหรับใครที่เช็คไม่เป็นก็สามารถเช็คได้นะครับ ใช้แบบบ้านๆนะครับ ก็คือถ่านไฟฉายนะครับ แค่ถ่านไฟฉายที่มีไฟแค่นั้นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ